สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เมื่อวานนี้ได้รับพัสดุนะคะ เปิดดูแล้วเป็นเบาะของเด็กๆนะคะ จากคุณป้านะคะ ที่เคยส่งมาให้ครั้งก่อนนู้นนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณป้าเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ท่านคงเป็นห่วงเด็กๆนะคะ ว่าหนาวนี้เด็กๆจะนอนพื้นกระเบื้องแล้วจะหนาวนะคะ อันนี้นุกจะให้เด็กๆข้างนอกนะคะ เพราะว่าข้างในบ้านเขามีพอนอนกันอยู่นะคะ ก็มีท่าน FC ท่านส่งเบาะชมพูใหญ่ๆอะค่ะ มาเบาะหนึ่งตอนนั้นเนาะ ล็อตเดียวกันที่คุณป้าส่งมาให้ แล้วคุณป้าก็ส่งมาอีกล็อตหนึ่งนะคะ ก็ต้อง กราบขอบพระคุณ ขอให้คุณป้ามีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ เด็กๆก็ยังต้องการเบาะอยู่นะคะ เพราะว่าเด็กหลายตัวแล้วก็ทั้งในกรงข้างบ้านด้วยนะคะ หน้าหนาวมันก็ จะหนาวอะค่ะ หนาวอยู่หนาวอยู่ เขาก็คงจะอยากนอนเบาะนุ่มๆกันนะคะ อันนี้ก็ ลักกี้นะคะ ลักกี้ ลักกี้จอมซนของเราแล้วก็เหมียวเล็กนะคะ เป็นสองตัวที่พอจะหยอกจะเล่นกันนะคะ เพราะว่า ลักกี้นี่เขาก็ กำลังโตนะคะ แต่เหมียวเล็กเขาก็ เหมียวเล็กนี่อายุน่าจะ ปีกว่านะคะ ปีกว่า ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ แล้วก็ ลมแรงมากนะคะ ตอนนี้ มันแบบเขามีพยากรณ์อากาศว่า จะมีฝนพรุ่งนี้แล้วมันจะหนาวเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้มีลม มีลม มีท้องฟ้าแบบ มีก้อนเมฆอยู่เหมือนกัน เด็กๆ เด็กๆในบ้านนะคะ เด็กๆในบ้านเดี๋ยวไปชม คลิปมันจะ ถ่ายไปให้เห็นเด็กๆข้างนอกด้วยนะคะ คลิปตัดต่อก็ บางทีก็ตัดต่อสลับกัน <laughs> สลับกันไปสลับกันมา อันนี้เดี๋ยวไปดูแม่สามสี แม่สามสีเขาจะชอบมานอนอาบแดดตอนเช้าตรงนี้นะคะ แม่สามสี ชีวิตแมวแมวก็ประมาณนี้นะคะ เขาไม่ได้เป็นอิสระนะคะ ไม่ได้เป็นอิสรภาพ เพราะว่าเขาถูกเลี้ยงระบบปิดเนาะ อันนี้ น้ำตาล น้ำหวาน น้ำอ้อยนะคะ ให้กินอาหารเปียกบนชั้น แต่นุกยืนเฝ้าอยู่นะคะ นุกยืนเฝ้าอยู่ แต่น้องอิ่มนุกก็เอาน้องลงมา เพราะว่า เขากินไม่ทันพี่ๆนะคะ เขากินไม่ทันพี่ๆ ขอบพระคุณคุณหมูด้วยนะคะ ที่เมตตาให้นุกได้ซื้ออาหารเปียกให้เด็กๆนะคะ อันนี้ก็อิงฟ้านะคะ อิงฟ้า วันนี้ทำคลิปช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า ทำงานเพลินเลยค่ะ ไม่มีคาบว่างเลยค่ะวันนี้ เด็กๆที่อยู่ในบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วมาดู ใครเนี่ย น้ำหวานนะคะ น้ำหวานเขาจะเป็นจมูกดำๆนะคะ จมูกเขาจะดำๆ น้ำหวาน น้ำอ้อยจะจมูกไม่ดำ ส่วนน้ำตาลทรายเขาจะขาวหมดนะคะ อิ่มแล้วก็มานอนพักผ่อนกายานะคะ ดูหน้าตาเขา อันนี้นุกคุยกับเขานะคะ เดี๋ยวดูเขาฟัง ดูเขาตั้งหน้าตั้งตาฟัง บางทีมองลูกๆแล้วก็สงสารนะคะ สงสารบางตัวนี่ รอทำวัคซีนแต่ว่า ก็ยังไม่ได้มีงบประมาณให้ทำนะคะ ยังไม่ได้มี ส่วนที่ลงชุมชนไปนั้นก็ตอนนี้ก็มี 250 นะคะ มี 250 แล้ว วันนี้ก็คงจะยังไม่ได้ไป รับเด็กๆที่ทุ่งนานะคะ วันนี้ นุกก็ไม่ได้เอากระเป๋าแมวมาด้วยนะคะ เพราะว่าด้วยรถมอเตอร์ไซค์เนาะ ไม่รู้ว่าอะไรบ้าง <laughs> ทั้งอาหารหมาแมว ทั้งกระเป๋าทำงานของตัวเองนะคะ แต่วันนี้จะไปหาน้องอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะไปหาน้องอีกเหมือนเดิม เพราะว่า ไปหาน้องทุกทีเนี่ย น้องกินอย่างอร็ดอร่อยนะคะ น้องกินอย่างอร็ดอร่อยนะคะ น้องที่ทุ่งนาลูกแมว3ตัว เหมือนกับเขาหิวมากเนี่ยค่ะ หนูก็ว่าจะไปหาพวกเขาอีกนะคะ วันนี้เอาอาหารเปียกไปให้เขากินนะคะ สงสารเขาจริงๆ แต่ว่ามันก็มีความคิด ต่างมุมมองต่างๆ นานามองนุกไปหลายสิ่งหลายอย่าง <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ